อีกหน่อยลูกอีกหน่อยมันไม่ออก ได้ป่ะ
ใจเย็น
อ๋อดูเลยดูเลย
เฮ้ย
หันหน้ามาหาแม่ เอาแล้วแกะแล้วลูก
แกะไม่ได้
เออหมุนหมุน
มันไม่ได้
เอายายให้ยายหมุนให้ยายอยู่ตรงนี้
อย่าแกะให้มันไปนะ
อืม
ว่าได้อะไร
มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ยายกับหลานจะแกะได้ไหม
โอ้ได
อุ้ยอะไรอ่ะ
ได้อะไร
้
ได้อะไรอ่ะ
บุญกุศลแรงเนาะ <chuckles>
เฮ้ยแม่เอา10 บาทเลย
พอแล้วพอแล้ว
มันก็โชคดีนะมั้งได้ของดี
ได้ของดี
วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ โอ้ มีพระสงฆ์เลย